สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ channel Aor Easy Crochet กันนะจ๊ะ สำหรับแพทเทิร์นลายต่อไปที่พี่อ้อจะสาธิตให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้ชมกันนะจ๊ะ ลักษณะของลายก็จะเป็น ดอกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ วิธีการต่อง่ายมาก ต่อแค่2มุมแบบนี้นะ2มุมแต่ว่าดอกเขาค่อนข้างจะเล็กนะ แล้วก็ใช้เวลาถักรวดเร็วมาก เราถักจริงๆแค่ประมาณ3แถวเอง พี่ๆน้องๆมือใหม่ๆทุกท่านสามารถถักตามได้สบายๆนะ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปตัดต่อพี่ๆน้องๆท่านใดที่ดูไม่ทันก็กดหยุดก่อนนะจ๊ะ แล้วก็กดย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะ ชิ้นงาน นี่เป็นด้านหลังนะจ๊ะ ในส่วนนี้เป็นด้านหน้าของชิ้นงานนะ สำหรับอุปกรณ์ที่พี่อ้อใช้ในการสาธิตคลิปนี้นะ พี่อ้อใช้ไหมซัมเมอร์ซอฟต์นะจ๊ะ เป็นอะคริลิก 100% ขนาดเส้น 18 เส้นก็จะออกมาประมาณนี้นะ แล้วก็ในส่วนของเข็มโครเชต์พี่อ้อใช้ 0.75 มิล พี่ๆน้องๆก็ลองเลือกใช้นะจ๊ะ ให้เหมาะสมกับชนิดและประเภทของไหมที่ใช้กันนะ สำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆนะจ๊ะ ที่เพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้เป็นครั้งแรก พี่อ้อก็จะพูดแบบนี้หลายๆคลิปนะ หลังจากชมคลิปนี้แล้วชอบแล้วก็ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนช่วยกดติดตาม กดไลค์ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆเราด้วยนะ ที่สำคัญกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะจ๊ะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกันนะจ๊ะ พร้อมกันแล้วไปลงมือถักกันเลยนะ สำหรับลายนี้นะจ๊ะ พี่อ้อก็จะขึ้นต้นด้วยโซ่นะ โซ่8แล้วก็เลื่อนห่วงเป็นวงกลมนะจ๊ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 พอได้โซ่8แล้วนะ วิธีการเลื่อนห่วงก็เลื่อนได้ทุกวิธีแล้วแต่นะจ๊ะ แบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เป็นวงกลมนะ แล้วก็ triple crochet ก็คือพันหัวเข็ม2ครั้ง ลงในวงกลมนี้เลยนะจ๊ะ3ครั้งด้วยกันนะ1นี่ครั้งที่1นะจ๊ะ แล้วก็อีก2ครั้ง 3 4 ขั้นด้วยโซ่5
แถวนี้ขึ้นด้วยโซ่สี่จ้า
เสร็จแล้วถัก triple crochet ลงใน ห่วงเดียวกันนี่นะถักทับไปไหมไปได้เลยนะจ๊ะ4ครั้ง ครั้งที่1แล้วนะ ครั้งที่2 3 4ก็จะได้2มุมแบบนี้แล้วนะต่อไปนะจ๊ะโซ่5 triple crochet อีก4ครั้ง1 2 3อาจจะเป็นเพราะพี่อ้อใช้เข็มเล็กเนาะ ก็เลย ไหมจะหลุดบ่อย เหตุผลที่พี่อ้อใช้เข็มค่อนข้างเล็กเพราะว่าอยากให้ ลายออกมาค่อนข้างเรียบนะถ้าใช้เข็มโครเชต์ใหญ่เกินไปเส้นของโซ่ก็จะหลวมแล้วลักษณะของลายเขาก็จะหย่อนนะ1 2 3 4 5อีก1มุมนะจ๊ะ triple crochet 4ครั้ง2แล้วนะ3 4ก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้ว จุดที่พี่อ้อจบพี่อ้อจะทำแบบนี้เลย triple crochet นะจ๊ะแล้ว1 2 3โซ่หลักที่4ตรงจุดที่เราขึ้นต้นแล้วเราก็จะปลดออกมาแบบนี้นะ ถ้าเราสังเกตว่าจุดที่เราขึ้นต้น จะอยู่ริมนี้นะริมหลักนี้เลย หลังจากนั้นเราก็จะถักโซ่ขึ้นไป4โซ่4แล้วนะจ๊ะแล้วก็โซ่อีก1หลักหลักที่5 triple crochet ลงในช่องนี้นะรวมกับโซ่5ตรงนี้ด้วยเราจะนับเป็น8ครั้งนะจ๊ะ นับเป็น2นะ คั่นด้วยโซ่1 3 4 5 6โซ่1นะจ๊ะ อย่าลืม 7หลักสุดท้าย 8ก็จะได้ลักษณะนี้ เสร็จแล้วพี่อ้อจะคั่นด้วยโซ่2ตรงนี้นะ แล้วในแต่ละช่อง ช่องนี้ ช่องนี้ ช่องนี้ก็เหลืออีก3ช่องเราก็จะถักเช่นเดียวกัน ก็คือถัก triple crochet ลงไป8ครั้งโดยในแต่ละครั้งเราจะคั่นด้วยโซ่1 1แล้วนะ ทุกครั้งเราจะคั่นด้วยโซ่1พี่อ้อถักมา4มุมแล้วนะ ตรงนี้เราก็จะจบด้วยโซ่2แล้วก็เลื่อนห่วง 1 2 3 4 โซ่หลักที่4ตรงนี้นะจ๊ะ เลื่อนออกมาแบบนี้ เราก็จะได้4มุมแบบนี้นะ แถวสุดท้ายซึ่งจะเป็นแถวที่เราต่อดอกด้วยนะ เป็นจุดที่พี่อ้อขึ้นต้นนะจ๊ะ พี่อ้อจะถักด้วยโซ่สี่แล้วก็ทำปุ่มลักษณะแบบนี้นะ ปุ่มๆแบบนี้นะจ๊ะ พอโซ่สี่แล้วเราจะลงที่หลักเดิมนะ หลักเดิมเราเลื่อนออกมาแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วเราก็ซิงเกิลไปที่หลักถัดไป ในตัวหลักนะ แล้วก็โซ่สี่พอได้โซ่สี่แล้วเราก็ลงที่หลักเดิมเลื่อนออกมา เราก็จะได้หลักปุ่มที่สองต่อนะจ๊ะ ไปที่หลักที่สามซิงเกิลหลักที่สามแล้วก็1 2 3 4โซ่สี่ลงมาที่หลักเดิม ก็จะได้ลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วซิงเกิลไปที่หลักถัดไป 1 2 3 4 แล้วก็เลื่อนห่วงหลักเดิมนะ ก็จะได้ลักษณะนี้ ปุ่มๆนะจ๊ะ ขอโทษจ้ะ เดี๋ยวพี่อ้อจะทำให้ดูหนึ่งมุมนะ พอจะเลื่อนห่วงแล้วนะ เราก็ซิงเกิลหลักถัดไป แล้วก็1 2 3 4 ลงมาที่หลักเดิม หลักเดิมเนี่ยเรา เลื่อนออกมาแบบนี้เลยนะ หลักถัดไป ซิงเกิลนะจ๊ะ เสร็จแล้ว1 2 3 4 ขอโทษจ้ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะ เลื่อนห่วงในหลักเดียวกันนะ แล้วก็ซิงเกิลข้ามมาหลักถัดไป โซ่สี่แล้วนะจ๊ะ ลงไปในหลักเดิมนะ เลื่อนออกมา แล้วก็ซิงเกิลในหลักถัดไป ตามด้วยโซ่สี่ ในหลักเดิมทุกครั้งเราจะใช้วิธีการเลื่อนออกมาแบบนี้นะ แต่ว่าหลักถัดไปเราจะ ซิงเกิลนะจ๊ะ 1 2 3 4 โซ่สี่ เลื่อนห่วง หลักเดิม เราก็จะได้ทั้งหมด8นะ 2 4 6 8 ปุ่มแบบนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วในส่วนตรงกลางตรงนี้ พี่อ้อใช้วิธีลงในนี้เลยนะ ซิงเกิลไปเลยจ้ะ 1 ครั้งนะจ๊ะ แล้วก็ซิงเกิลอีกครั้งหนึ่งลงที่หลักถัดไป แบบนี้นะ แล้วก็โซ่สี่ เราก็เริ่มทำปกติก็คือในหลักแรก เลื่อนห่วง หลักที่สอง ซิงเกิลแบบนี้ แล้วก็1 2 3 4เลื่อนออกมา เสร็จแล้วข้ามไปหลักที่สอง เอ้ย หลักถัดไปขอโทษจ้ะ 1 2 3 4 ลักษณะของกลีบก็จะเป็นแบบนี้นะ เหมือนกันนะ พี่อ้อจะสาธิตแค่ตรงนี้นะสำหรับดอกนี้ เดี๋ยวเราดูดอกนี้เต็มๆกัน ลักษณะของดอกก็จะอยู่ประมาณนี้นะ เห็นไหมจ๊ะ ทุกมุมก็จะเป็นแบบนี้ มีแค่4มุมเอง พี่ๆน้องๆจ๋าไม่ยากเลยนะ ลองถักกันดูนะจ๊ะ เราจะต่อ นะ จะต่อลักษณะนี้ เพราะว่ามุมนี้พี่อ้อถักมาแล้ว เดี๋ยวเราจะเริ่มต่อจากมุมนี้นะ เวลาเราต่อเราจะต่อจาก2ปุ่มสุดท้าย สังเกต โอ๊ย มองเห็นไหมเนี่ย ขอโทษจ้ะ ต่อจาก2ปุ่มสุดท้ายนี้นะ ดังนั้นพี่อ้อจะถักมา6ปุ่มก่อน ก็คือ6หลักนั่นเอง 1 2 3 4 โซ่4แล้วนะ เลื่อนมา แล้วก็ หลักถัดไปซิงเกิล 1 2 3 4 เลื่อนห่วงในหลักเดิมแล้วก็ข้ามมาซิงเกิลหลักถัดไป 1 2 3 4 แล้วก็ซิงเกิล 1 2 3 4 เลื่อนมา แล้วก็ซิงเกิลสองหลักสุดท้ายซึ่งจะเป็นหลักที่เราใช้ต่อพี่อ้อจะ ต่อด้วยโซ่สองแบบนี้นะจ๊ะ ลักษณะของเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะ ชิ้นงานที่สำเร็จแล้วเราจะพลิกต่อด้านหลังนะ 1 2 พลิกกลับมา ลงไปในหลักเดิมนะ แบบนี้นะจ๊ะแล้วเราก็เลื่อนออกมาเลย แล้วก็ ซิงเกิลในหลักสุดท้ายแล้วก็โซ่สอง พลิกกลับมาต่อ โซ่สองนะจ๊ะพอเลื่อนไหมออกมาแล้วก็โซ่สอง แล้วก็ ลงไปในหลักสุดท้ายเนี่ยที่เรากำลังต่อ เลื่อนออกมาแบบนี้นะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะจ๊ะ เสร็จแล้วดอกที่เรายังไม่สำเร็จ ตรงนี้เราซิงเกิลนะจ๊ะ แล้วก็ซิงเกิลอีกครั้งหนึ่ง ในหลักถัดไปหลักที่เราจะต่อเราก็ต่อด้วยโซ่สอง เดี๋ยวพี่อ้อจะต่ออีกสองปุ่มคือปุ่มนี้และปุ่มนี้นะ โซ่สองนะจ๊ะ ซิงเกิล ลงไปหลักที่สองแล้วต่ออีกครั้งหนึ่งนะ ต่ออีกหนึ่งจุด ดึงไหมผ่านออกมาแล้วก็โซ่สองหลังจากนั้นก็ซิงเกิล ลงในตัวหลัก ซิงเกิลในหลักถัดไป 1 2 3 4 พอหลังจากต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้นะ ในส่วนกลางนี้เราจะ เหลือ4ปุ่มหรือ4หลักนั่นเองนะ และเดี๋ยวตรงนี้เราก็จะเหลือ4เราจะถักปุ่มเนี้ยมา4หลัก แล้วเราก็จะมาต่อหลักนี้2หลักสุดท้ายกับ2หลักแรกนะจ๊ะ1 2 3 4 4แล้วนะ เกินลงหลักนี้นะ1 2 3 4แล้วก็เลื่อน ซิงเกิลหลักถัดไป1 2 3 4แล้วก็เลื่อนห่วงนะจ๊ะแล้วก็ซิงเกิลในหลักถัดไป1 2 3 4สังเกตว่าพี่อ้อจะเริ่มถักเร็วนิดหนึ่งเพราะว่าลายเขาจะซ้ำๆแล้ว หลักที่4เลื่อนห่วงออกมาก็จะได้แบบนี้4ปุ่มนะ ต่อไป2ปุ่มสุดท้ายคือปุ่มที่เราจะต่อนะ เราจะต่ออีก1มุม1 2โซ่2เราก็จะพลิกกลับมาต่อ มุมนี้ก็คือ2ปุ่มสุดท้ายของมุมนี้นะจ๊ะ1 2พลิกกลับมา จะเป็นลักษณะนี้นะ เลื่อนออกมาแล้วก็ซิงเกิลในหลักสุดท้าย1 2โซ่2นะจ๊ะพลิกกลับมาด้านหลัง แล้วก็ดึงไหมผ่านออกมา โซ่2พลิกกลับมา เลื่อนห่วง ในหลักเดิม เสร็จแล้วซิงเกิล ในช่องกลางนี้นะจะซิงเกิลมาที่หลักแรกอีก1ครั้ง แล้วก็โซ่2เกี่ยวมาที่หลักแรกของมุมถัดไปแล้วก็โซ่2พลิกกลับมา เลื่อนห่วงในหลักแรกนะ แล้วก็ซิงเกิล ในหลักถัดไป 1 2 โซ่2ต่ออีกหนึ่งหลักนะจ๊ะ เลื่อนไหมออกมา ดึงไหมผ่านออกมา <laughs> ไม่ใช่เลื่อนไหมขอโทษจ้ะพี่น้องจ้ะ ฝนตกแล้วพี่อ้อก็ค่อนข้างจะเร่งละ โซ่สองแล้วนะจ๊ะ เกี่ยวเข้าไปในมุมนี้นะ แล้วก็ดึงไหมผ่านออกมา คั่นด้วยโซ่สองพลิกกลับมา เลื่อนห่วงลงในหลักเดิมนะ ก็จะได้แบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็ซิงเกิลในหลักถัดไป 1 2 3 4 ตรงนี้ยังไม่เสร็จนะ เหลืออีกมุมหนึ่ง เดี๋ยวพี่อ้อจะถักต่ออีกหนึ่งมุม เดี๋ยวพี่อ้ออธิบายให้ดูก่อน ลักษณะของการต่อก็จะเป็นแบบนี้นะ ช่องนี้ก็ค่อนข้างจะกว้างนะ บางท่านนะจ๊ะ บางท่านก็อาจจะต่อหลักกลางด้วย โดยการถักโซ่ตรงนี้ให้ยาว ก็จะได้อีกหนึ่งลายนะ สามารถทำได้นะจ๊ะ แต่ตอนนี้พี่อ้อก็จะสาธิตให้ดูประมาณนี้นะ ลักษณะ ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ชิ้นงานก็จะออกมาประมาณนี้นะจ๊ะ พี่ๆน้องๆก็ลองปรับไปใช้งานกันดูนะ ลายนี้ไม่ยากแล้วก็ใช้เวลาค่อนข้างรวดเร็วนะ ต่อออกมาก็จะได้ลักษณะนี้นะจ๊ะ พี่อ้อขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะจ๊ะ ที่แวะเข้ามา เยี่ยมชมแล้วก็ติดตามให้กำลังใจกันมาโดยตลอดนะสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใหม่ๆนะจ๊ะ หลังจากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะ เวลาพี่อ้อลงคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวพวกเราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆพร้อมๆกัน แล้วเจอกันคลิปถัดไปนะจ๊ะ สวัสดีจ้า